เอ วัน เนชั่นแนล ของไทยระดับโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กับผมนะครับเป็นกลุ่มนักศึกษาประจำสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับผมก็วันนี้จะมาร่วมศึกษากับอาจารย์นะครับบทก็คือบทที่สี่นะครับการทดสอบโดยใช้อัตราส่วนนะครับ การทดสอบการลู่เข้าของอนุกรมเนี่ยเป็นการทดสอบโดยใช้โดยการพิจารณาจากลิมิตอนันต์นะครับของพจน์ใดๆที่อยู่ติดกับอนุกรมนะครับ ดังทฤษฎีต่อไปนี้ ทฤษฎีบทนะครับก็คือ กำหนดให้ ซิกมา an นะครับเป็นอนุกรมซึ่ง an มากกว่าศูนย์สำหรับทุกจำนวนเต็มบวกของ n นะครับผม
หนึ่งนะครับ ถ้าลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute an บวกหนึ่งส่วนด้วย an น้อยกว่าหนึ่ง ซิกมา an จะเป็นอนุกรมลู่เข้าครับ สอง ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute an บวกหนึ่งส่วนด้วย n an มากกว่าหนึ่ง ซิกมา an จะเป็นอนุกรมลู่ออกครับ สาม ถ้าลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute an บวกหนึ่งส่วนด้วย an กับหนึ่ง ซิกมา an ไม่สามารถทดสอบโดยใช้ทฤษฎีบทนี้ได้ครับ
ตัวอย่างนะครับจงใช้การทดสอบอัตราส่วนทดสอบว่าอนุกรมต่อไปนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับเราก็มาดูเลยจากโจทย์นะครับก็คือลิมิต n เข้าใกล้ infinity นะครับ absolute an บวกหนึ่งส่วนด้วย an นะครับจะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute n บวกหนึ่งส่วนด้วยสามยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับทั้งหมดส่วนด้วย n ส่วนสามกำลัง n นะครับผม หลังจากเสร็จบรรทัดนี้แล้วนะครับก็จะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute n บวกหนึ่งส่วนด้วย n นะครับสามกำลัง n ส่วนด้วยสามยกกำลัง n บวกหนึ่งนะครับจะได้ลิมิต n เข้าใกล้ infinity นะครับ absolute n บวกหนึ่งส่วนด้วย สาม n เท่ากับหนึ่งส่วนสามจะน้อยกว่าหนึ่งนะครับดังนั้นการทดสอบด้วยอัตราส่วนนะครับจากโจทย์นี้จะเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับ
ต่อไปนะครับข้อ สอง จากโจทย์นะครับ limit n เข้าใกล้ infinity absolute a n บวก หนึ่ง ส่วนด้วย a n เท่ากับ limit n เข้าใกล้ infinity
absolute วงเล็บ n บวกหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วยวงเล็บ n บวกหนึ่ง fac ส่วนด้วย n กำลัง n ส่วนด้วย n fac นะครับ จะเท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute วงเล็บ n บวกหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย n กำลัง n คูณ n fac ส่วนด้วย n บวกหนึ่งวงเล็บ fac นะครับ เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute วงเล็บ n บวกหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งส่วนด้วย n กำลัง n คูณหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute วงเล็บ n บวกหนึ่ง กำลัง n บวกหนึ่งคูณด้วย หนึ่งส่วน n กำลัง n นะครับ เท่ากับ ลิมิต n เข้าใกล้ infinity วงเล็บหนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วน n ทั้งหมดกำลัง n นะครับ จะเท่ากับ e จะมากกว่าหนึ่งนะครับ สรุปได้ว่า ข้อนี้เป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ
ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute a n บวกหนึ่งส่วนด้วย a n เท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute รากที่สองรากที่สอง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วย n บวกหนึ่งส่วน รากที่สองของ n ส่วนด้วย n ลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute n รากที่สอง n บวกหนึ่งส่วนรากที่สองของ n คูณด้วย n ส่วน n บวกหนึ่งนะครับ จะได้เท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity absolute รากที่สองของ n ส่วนด้วยรากที่สองของ n บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่สามารถทดสอบโดยการใช้ การใช้ในการทดสอบด้วยอัตราส่วน เนื่องจาก ซิกมา infinity n เท่ากับหนึ่ง รากที่สองของ n ส่วน n เท่ากับ ซิกมา infinity n เท่ากับหนึ่ง หนึ่งส่วนรากที่สองของ n นะครับ เป็นอนุกรม p เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นอนุกรมซิกมา infinity n เท่ากับหนึ่งรากที่สองของ n ส่วน n เป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ
นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮินานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกิน